ก็สวัสดีนะ ครับ
Great, more things to carry.
วันนี้ เป็นวันสุดท้ายที่จะมาเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์
Can we make this quick? I have someplace to be.
ก็ทุกคนก็คงรู้นะครับว่าทำไมเราถึงมาเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์กัน
Welcome to Summoner's Rift.
พรุ่งนี้ก็เปิดเซิร์ฟไทยแล้ว ก็นะ
Everyone wants to chat when you're busy saving the world.
มันก็ปวดหัว เล่นเซิร์ฟ สิงคโปร์เครียดหลายเรื่อง
Thirty seconds until minions spawn.
อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ เรื่องนั้นแหละครับ ก็ผมว่าไม่ไม่อยากจะพูดถึงมาก เพราะว่าแบบความจริงก็ต้องพูดอะแต่ว่าเขาพูดเยอะแล้ว เราก็ไม่อยากพูดอีกให้คิดกันอีกนะครับ ก็เข้าใจนะครับก็ผมอยากบอกว่าคนไทยเยอะมากเลยเซิร์ฟสิงคโปร์ก็อาจจะไม่ค่อยพูดเพราะว่าเกมมันเป็น เหนื่อยๆมัน
Minions have spawned.
ไม่ค่อยมีอะไรแบบเนี่ยดูว่า rune mastery ก็ไม่มีใครมีมีอยู่คนเดียวทันเดอร์หลอดนะครับ เกมสุดท้ายผมจะเล่นอยู่เซิร์ฟสิงคโปร์ผมก็
First blood.
ไม่สนใจหรอกว่าจะแพ้ชนะ แต่ว่าผมก็จะเอาลงนะครับ ก็ถือเป็นการทิ้งท้ายเซิร์ฟต่างประเทศแล้วกันเนาะ
All this would be so much easier if I didn't give a damn. Let's have it then! Magic dooms us, but perhaps it can save us.
What? Not dense.
This might hurt. Grow stuck, warm fire. Someday. I am just a vessel. All that binds this world will.
ไม่รู้ จะพูดอะไรเลยอ่ะ เกมมันแบบมันไม่ใช่ว่าตึงนะ แต่ว่าผมว่าเกมมันเหนื่อยๆเกมแบบคิดอะไรไม่ออกอ่ะ
Last chance!
ต้องฟาร์มอย่างเดียวอ่ะ
Quickly, but carefully.
An enemy has been slain.
อันนี้ก็น่าคิดนะที่ เราสู้แค่ไหนเรา
Some stones are best left unturned.
เกิดในอัสรันพระเจ้า
Heel to the face. Got it.
Stay back. I could tell you what's on that scroll,
พลาดพลาด
but then I'd have to obliterate you.
An enemy has been slain.
I don't have time for that.
อยากมีแฟลชจังเลย
How to continue to build. Ah, civilization. I remember when I was You got nothing. They want to read my scroll. The last Gotcha. Fine.
You have slain an enemy.
Take dead back.
เกมแบบไม่น่าเล่นอ่ะ ทุกท่านเนาะ
When I found them all,
ทุกคนก็คงสัมผัสได้เนาะแต่ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายละที่เราจะเล่นเซิร์ฟสิงคโปร์กันแล้วเราก็จะกลับไปสู่เซิร์ฟไทยที่เรารักเหมือนเดิม
Fundamental.
บางทีก็เหนื่อยนะ
Fast and lean. That's how I travel.
เกมนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
I've heard entire nations go silent.
เดี๋ยวคิดก่อนคนไทยเป็นใครนะ มันจะมีอยู่สองคนมั้ง รวมเป็นสามคนอ่ะ
Keep your distance. Do not walk through history.
ใจเย็นดิ เพื่อนใจเย็น
Run. Leave now. I dream in nightmares of the past.
การที่ว่ามาทำไอดีใหม่แล้วเล่นไม่มีรูนเดี๋ยวผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก จริงๆนะครับ
I may fade, but I won't go. They come for the scroll. Ah, a hard one.
ยาวอ่ะไม่ไม่เราไม่ควรพูดคำหยาบ
I work alone. The company weighs me down.
An enemy has been slain.
อืม
Time dwindles.
บางทีมันก็รู้สึกเหมือนเราไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง
My story? That would take ages to tell. Away!
เริ่มจะขี้เกียจ ลาด มินเนี่ยนแล้ว
One can only hold all this power.
An ally has been slain.
Blood will spill.
Hold it right there. Got
Trust no one, especially those who know power. You know nothing of
อืม
Ah, Runeterra. So endearing, so foolish.
Shieldy.
เหนื่อย
They have forgotten the fires that forged this world.
เล่นอะไรทีไรมานา หมดทุกที
You won't win this. Hmm.
โอ้
Take care with this world. None are worthy of my task.
An enemy has been slain.
By will.
เลเวลหกแล้วเหรอ เล่นเร็วจังวะ
Terrible things are.
Killing spree.
ยืนเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อนก็ได้ เป็น เมดมีเลือด
I care about these mortals.
ไม่มีมารพาก็แค่นั้นอ่ะ
That's why I keep them at arm's length.
จะโดนแล้วอีกสักหน่อย ดูก็รู้เนี่ย
They have no idea. They know so little of the world they traverse. I like my tragedy narrowly averted. Hands off the room!
ช่วงนี้รู้สึกว่า
Rampage.
คือพอมันเป็นอย่างนี้
An ally has been slain.
มันเหมือน meta top lane ต้อง gank mid lane อะ
Everyone is doomed to repeat history.
รู้สึกไหมครับ
That's where I come in.
เล่นเป็นไรมาหลายเกมมันก็เป็นอย่างนี้นะ
An enemy has been slain.
ครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อน ปล่อยพวกนั้น ไม่รู้มันหายไปไหนอะ เราของก่อน มาเอาไอ้ไม่รู้มันเรียกอะไรรู้แต่เขาว่ามันเป็นน้ำตามาเก็บ stack เสร็จปั๊บเอาอันนี้มาต่อสายนี้
You know what I could use?
สายมานาเนี่ย
Inhale.
ช่างเขาปล่อยเขาไปอยู่นั่นไปอยากมี teleport ไปกวนอยู่แต่รู้สึกว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไรนะเขาก็อยู่กันสบาย
You know what I miss?
ไม่ไม่ต้องไปรบกวนเขาหรอก
Standing still.
เนาะก็ปกติก็ live stream นะครับ แต่ว่ามีเรื่องนึงที่ยังต้องพูดคือเรื่อง
An ally has been slain.
My hand you dance on.
นี้เรื่อง live stream
Enemy double kill.
ปกติมันก็ live stream ใช่ไหมล่ะครับทุกท่านแต่ว่าอันนี้เหตุผลที่ว่าไม่ได้ live stream กันก็คงพอจะเข้าใจเนาะก็คือแบบยังไงอะมัน
The wise seek to contain power.
เนี่ย ping มันก็ห้าสิบแล้วครับก็ปกติถ้า live stream ping ก็ห้าสิบแล้วไงอันนี้คือ กลัว ping ขึ้นไปอีกประมาณเป็นเจ็ดสิบก็ไม่รู้จะเล่นได้ไหมเลยไม่กล้าไลฟ์
You want to help? Get out of the way.
ก็เลยอัดเป็นคลิปเอาแล้วกันก็จะเห็นไอ้โลโก้
Are you following me?
X Speed อยู่แถวเนี้ยมั้งผมจำไม่ผิดนะครับยังยังไม่ว่างไปจ่ายเงินนะ
Your turret has been destroyed.
What's on my back?
ใช้ใช้ไปก่อน
Not your concern.
ก็เหมือนเราโฆษณาให้เขาไปก่อนนะครับ
Makers guide me!
โอ้ว้าวทั้งคู่เว้ยเออโดน
I had a rune for every mile I've run.
ไลฟ์ฝั่งมันออกอะไร
I'd be done running.
มาโอ้ออกออกน้ำน้ำตาเก็บ stack มาเหมือนกันเว้ย mid lane โดนแล้ว mid lane
I read the rune. You lose. Just once I'd like
Unstoppable.
โอ้เหนื่อย
Consider yourself lucky the days you have.
มาไฟ กลายเป็น The Jungle Knight ไปละ
They come for the scroll. Remember, one people my shoulder. You got nothing. Power changes everyone.
โอ้โดนเลยใจเย็นใจเย็น
If you insist. In an instant, all could be calm.
หลอดพ้นไปได้
An enemy has been slain.
I fight so they don't have to.
หวาดหมดเวลาอีกแล้ว ก็นะ
Are you following me? Every rune I find is another day we live.
Dominating.
เฮ้ยผมลืมอย่างหนึ่งเกมนี้ไม่มีไม่มี jungle ใช่ไหมไม่ ต้องจ่าย blue ให้
The runes decide my path.
mid lane เพราะฉะนั้นเราไปเอา blue กัน
Double kill.
เออ
These runes are not for eyes such as yours. Oh.
Legendary.
Long for the day this is all over.
อืม
An ally has been slain.
ปล่อยตีวาดไป
Keep your distance.
An ally has been slain.
If I fall, the scroll must be destroyed.
ก็เราก็ต้อง spam skill หนึ่งเล่นไปเรื่อยครับ
Legendary.
I don't have time for this. Stay back. Blessing or curse, what's the difference?
And don't come back! You. Go to the face.
I live.
You have slain an enemy.
Oh.
เอ้า Ryze ฝั่งนั้นมีแฟดด้วยเหรอ
An ally has been slain.
ไม่มีใครบอกผมเลย
An enemy has been slain.
Your mind couldn't handle what my eyes have seen.
ผมบอกเลยครับว่าผมเล่น Ryze เป็นก็เพราะไอ้เซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ยครับ
No. You won't win this.
Killing spree.
ก็โอ้ buff ยังไม่หมดเลย
Ah, civilization. I remember when I was part of it.
Not dented.
Fine. Ah, Runeterrans.
เยี่ยม
So endearing, so foolish.
มอไฟคนนี้ก็คนไทย คนไทยเยอะเยอะ ผมเล่นตอนตีสามเองครับ
Legendary.
Such a vile text, but useful. If I fall, the scroll must be destroyed.
Legendary. An enemy has been slain.
Magic dooms us, but perhaps it can save us. I read the runes. You lose. Take care with this world.
Killing spree. Your team has destroyed a turret.
Blessing and curse. What's the difference?
Legendary.
Moments would be so much easier if I didn't give it.
Rampage.
I take
ดันไป ดันไป ผมก็ไม่เข้าใจว่ามอไฟเขาบ่นอะไร คือแบบด่าเราหรือด่าทีมมันนะ
Consider yourself lucky.
โอ้โหมันคนละเวลอะนะพี่ พี่ สู้จริงเหรอ
You know nothing of loss.
โอ้โห เก่งเว้ยมาโคใช่ไหมเนี่ยแบบนี้เนี่ย
One of them weighs me down.
โอเคโอเคโอเค
Not walk. Run.
Rampage. Legendary. Your team has destroyed a turret.
This might burn.
โอ้โห เมื่อกี้ไลฟ์ฝั่งมันมาก่อนว่าจะเอาแล้วแท้ก็ไม่เป็นไรอะ
Legendary.
ออกเลยดี ขึ้นเป็นสายโรดเปียดเนาะ มันจะ ได้หนาด้วย
Your team has destroyed a turret.
Better work. One can only hold all this power for so long.
ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปช่วยเลนอื่นก็ แล้วก็ดันยาวเลนเลนบนเรานี่แหละ
These runes are not for eyes such as yours.
เว้ยแต่มอไฟเล่นดีนะเกมนี้ผมบอกเลย
Shut down.
The runes decide my path.
ได้บอกแล้วเราก็ไปต่อครับ
Knowledge is a real.
An enemy has been slain. Legendary.
I long for the day.
Legendary. Double kill.
I've heard entire nations go silent. I can tell you what's on that scroll. That's
Enemy has been slain.
Trust no one, especially those who seek it out.
เจ็บหนักเหมือนกันนะ
They want to read my scroll. They have forgotten the fire that forged them.
Executed. An ally has been slain.
Go stuck or fire. Something.
จะรอดไหมเนี่ย
I care about these words. That's why I keep them at arm's length.
บ๊ายบาย
Ally has been slain.
ไปเอามันกลับมาเพื่อนไปเอามันกลับ
I dream in nightmares of the past.
มา โอเค กลับบ้านกลับบ้าน โอ้โห เพิ่งลืมดูเลยว่าป้อมบนไปถึงขนาดนั้นแล้ว แต่ตอนนี้ <coughs> วางแผนการออกของก่อน เราจะออก Rod of Ages ใช่ไหม เอาตัวนี้ดึงทิ้ง Rod of Ages ได้ยัง ถ้าได้ก็เอาเลย มันเสียเวลาเก็บ stack อืมอดทนไว้ ก่อนนะ
I'd like my tragedy narrowly averted.
เดี๋ยวรีบกลับมาออก Rod of Ages ต่อ
Your team has destroyed a turret.
ตอนนี้ผ่านในกี่นาที โอ้โห ยี่สิบนาที เพิ่งจะเอา Rod of Ages เหรอ เอาดีไหมนะ
They know so little of the world they traverse.
Legendary. Your team has destroyed a turret.
ไอ้ stack mana นี่เต็ม โอ้โห มันไม่เต็มเลยอ่ะ มันค่อยๆอ่ะ
I may fail, but
Legendary.
เราก็จะวิ่งไป
I won't
spam skill หนึ่งเล่นไปเรื่อยแล้วกันเนาะ
Your team has destroyed an inhibitor.
What?
An ally has been slain.
เขาไปกันถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ ทีมไทยแลนด์แล้ว
I remember when only one world weighed on my shoulders. Put!
ไม่มานำไม่ลดจริงๆนะ
Maker guide me!
An enemy has been slain.
Every rune I find is another day we live. Help? Get out. Ah, the hard one.
โอ้โห สแปมโคตรมั่วแล้วตอนนี้เนี่ย
Legendary.
What's on my back? Not your concern. Blood won't spill.
มันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
An enemy has been slain. Ally has been slain.
เนียนเราเนียนเราเนียน
Double kill.
L
Aced.
J. You know what I could use? An ale. This ends battle.
โอเคงั้นรีบ ตีก่อนคาตาจะมาแล้วกันมาเลย
Your team has destroyed a turret.
แป๊บนึงนะแป๊บนึงครับ
Legendary.
A moment to gather our rune.
Double kill. An enemy has been slain. An ally has been slain.
When I found them all, I fade away. If I had a rune for every mile I've run, I'd be done.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
In an instant, all will be gone.
Legendary.
Away! Please!
An enemy has been slain.
เบิร์ดคาบ้านเบิร์ดคาบ้านเฮ้ยโอ้
Shut down. Your team has destroyed a turret. A summoner has disconnected.
โอเคครับมันก็จบแล้ว ผมไม่เล่นเซิร์ฟสิงคโปร์อีกละไปละ